วันนี้หัวข้อ 5 step เนรมิตชีวิตใหม่ในปี 2023 นะคะ วันนี้ต้องอยากรู้แบบนี้ก่อนว่าใครบ้างที่ เป็นคนที่โอเคตั้งเป้าหมายแหละครูอยากจะได้ชีวิตอยากได้ชีวิตที่ดีขึ้น แต่ในทุกๆปีอ่ะมันก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ มันยังเหมือนเดิมในทุกๆปีเลย มันยังเปลี่ยนไม่ได้สักทีหนึ่งแล้วอยากจะได้สูตรแบบเอางี้เลยนะครูใช้คำว่าเนรมิตเลย ว่าจริงๆ เราทุกคนสามารถเป็นมนุษย์เนรมิตได้นี่นะคะจริงๆ เริ่มที่ข้อที่ 1 จะบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ ถ้าเรารู้วิชา จริงๆแล้วเนี่ยครูเริ่มศึกษาเรื่องของวิทยาศาสตร์ของความร่ำรวย มันมีหนังสือเล่มนี้เนาะลองไปอ่านดูนะคะ The Science of Getting Rich นะคะวิทยาศาสตร์แห่งความร่ำรวย ศึกษามาตั้งแต่อายุ 20 กว่า ก็เลยรู้ว่าการร่ำรวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ ถ้าเรารู้สูตรเราก็สามารถที่จะรวยได้เช่นกัน บางทีเราใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตโดยที่เราไม่รู้สูตรเท่านั้นเอง คุณต้องทำเรื่องนี้ก่อนนะคะที่สำคัญมากเลย ข้อที่ 1 คือการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ ข้อแรกคือข้อนี้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวมันต้องตัดสินใจแบบไหนคะครู ผู้หญิงคนนี้เนี่ยถ้าคนฟังครูในไลฟ์ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวครูเล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือเขาเองเนี่ยเขาชื่อว่าแอนนานะคะเป็นนักจิตวิทยาอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นคนที่ ได้มีโอกาสนะคะโอ้โหมีปัญหาชีวิตทุกด้านเลย คือทั้งเรื่องของสุขภาพนะตัวเองก็เป็นมะเร็งเป็นหลายโรคเลยนะคะแล้วก็ คือจริงๆตอนแรกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเลยแต่สามีอ่ะฆ่าตัวตายหลังจากนั้นเนี่ยตัวเองทั้งช็อกทั้งแบบจัดการกับชีวิตจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยทำให้สุขภาพแย่ลงจิตตกช็อกเครียดเศร้าใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะรีบออกมาด่วนเขาก็เป็นจนกระทั่งว่าร่างกายทรุดโทรมลงหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ร่างกายทรุดโทรมก็ทำงานไม่ได้ใช่ไหมส่งผลต่อการงานอีกการงานการเงินก็หายไปที่พออารมณ์ไม่ดีสุขภาพไม่ดีทำให้หงุดหงิดง่ายนะไปทะเลาะกับลูกอีกนะซึ่งมีลูกแค่เพียง2คนก็ไปทะเลาะคนรอบข้างทะเลาะหมดเลยนี่ชีวิตเขาก็พังหมดเลยวันหนึ่งเขาตัดสินใจที่แบบเขาว่าน่าจะตายไปแบบสามีน่าจะง่ายกว่าคือมันโรคมันรุมเร้าแล้วก็ทุกอย่างรุมเร้าจนรู้สึกว่าการฆ่าตัวตายการจากโลกนี้ไปน่าจะง่ายกว่าการมีชีวิตอยู่ ครูเคยอยู่ใน stage นั้นเลยเข้าใจ เขาดีนะคะในวันหนึ่งนั้นเนี่ยจนแอนนาเนี่ยหมดหนทางทุกสิ่งอย่างแล้วเขาก็เลยตัดสินใจที่ทำแบบนี้ค่ะคือวันนั้นเขานอนลงกับพื้นแล้วก็ร้องไห้แบบสุดชีวิตอะร้องไห้จนแบบไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกเขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วในเมื่อไม่รู้อะไรที่ส่งให้เขาอะมาอยู่ตรงเนี้ยหมายความว่ามันชีวิตมันพังขนาดเนี้ยแต่เขารู้ว่าเขาตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มันเกิดจากการตื่นรู้ด้วยตัวเองนะคะซึ่งครูเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตตอนนั้นเนี่ยชีวิตแบบโอ้โหยากลำบากมากอะจนสุดท้ายตัดสินใจในคืนหนึ่งนะคะในคืนที่ครูเองเนี่ยเคยอยู่ใน stage ที่แบบถูกตัดน้ำตัดไฟทั้งหมดทุกสิ่งอย่างที่ห้องที่คอนโดนะคะเสร็จในวันนั้นเนี่ยมันเกิดการตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะตัดสินใจไม่เอาชีวิตเฮงซวยแบบนี้แล้วต่อไปนี้ฉันเป็นคนตั้ง เขาเรียกว่าอะไรเราเป็นคนลิขิตชีวิตตัวเอง 100% ดังนั้นเนี่ยวิธีการผลของการตัดสินใจของแอนนาในครั้งนั้นเนี่ยนะคะของผู้หญิงคนนี้เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแน่วแน่ว่าเขาจะดีขึ้นให้ได้เขาจะสุขภาพดีให้ได้อันนี้เขาตัดสินใจในแง่ของสุขภาพนะคะและเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นนะคะเขาก็พบหนทางพบวิธีการทั้งหมดหลังจากนั้นประมาณ 5-6 ปีนะคะแอนนาก็คือเป็นมะเร็งแท้ๆหายหมดเลยนะคะทุกโรคหายหมดเลยเห็นปะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อที่1ทุกคนต้องมีเรื่องนี้นะคะคือการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าฉันจะต้องสำเร็จให้ได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยชาติเนี้ยกูต้องเอางี้ละกันถ้าครูพูดภาษาตัวเองครูคุยกับตัวเองนะแบบเกิดมาจนไม่ผิดอะแต่ตอนนี้กูตัดสินใจที่จะรวยแล้วเว้ยอย่างนี้เลยนะคะนี่คือการแบบ คุยกับตัวเองคือแล้วแต่ว่าเราจะใช้ภาษากับตัวเองแบบไหนแต่เอาให้ถึงใจและคุยกับตัวเองให้จบว่าวันนี้ฉันจะไม่ตัดสินใจแค่แบบตัดสินใจลงมือทำมันเบามากตัดสินใจแค่ จะทำนั่นทำนี่แต่วันนี้ตัดสินใจที่แรงที่สุดคือตัดสินใจสำเร็จฉันจะต้องทำทุกวิถีทางให้มันสำเร็จให้ได้ถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกอย่างนี้เลยนะคะการตัดสินใจสำเร็จเวลาคุณลงมือทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วมันสมมุติว่าแบบเฮ้ยคุณทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างแล้วมันไม่ work มันล้มเหลวมันอะไรเงี้ยนะคะครูเองเนี่ยก็จะไม่ยอมรับความล้มเหลวใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้ามันล้มเหลวตรงนั้นครูก็มองว่ามันเป็นแค่บันไดก้าวหนึ่งที่จะไปสู่ความสำเร็จเฮ้ยฉันกำลังอยู่ในกระบวนการฉันยังอยู่ใน process สิ่งที่เกิดขึ้นนะอันนี้คือการตัดสินใจสำเร็จนะต่อให้เรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันดูเหมือนจะล้มเหลวแล้วนะเหมือนคนจะยัดความล้มเหลวใส่มือแล้วเหมือนคนทั่วรอบข้างของคุณจะยัดความล้มเหลวใส่มือคุณแล้วแต่คุณไม่รับสักอย่างฉันรับความสำเร็จเท่านั้นโอเคป่ะนี่คือการตัดสินใจแบบสำเร็จนะคะอ่ะข้อที่2นะคะสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะแม้กระทั่งว่าคนผู้หญิงเมื่อกี้ที่ครูเล่าเบื้องต้นให้ฟังนะคะว่าชื่อแอนนาเนี่ยที่บอกโอ้โหจากที่เป็นโรคร้ายแรงอยู่เขาหายเลยอะเพราะอะไรรู้ไหมคือข้อที่2นะคะคุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ใหม่อารมณ์ใหม่ที่รู้สึกกับตัวเองการเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ให้กับตัวเองหมายความว่ายังไงถ้าวันนี้เช็คตัวเองนะคะถ้าเราเองมีอารมณ์ที่ รู้สึกว่าดูถูกตัวเอง รู้สึกไม่ภูมิใจกับตัวเองฉันไม่เก่งแล้วดูถูกว่าตัวเองคงไม่ได้หรอกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราเองสามารถที่จะรู้สึกกับตัวเองใหม่เราสร้างอารมณ์ใหม่มาได้เนี่ยครูบอกเลยนะว่าผลลัพธ์เปลี่ยน 100% มนุษย์คือ ส่วนใหญ่ 95% บนโลกใบนี้ที่ส่วนไม่ได้รับเขาเรียกอะไรไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้นะคะไม่ได้ศึกษาเรื่องกฎของจักรวาลไม่ได้ศึกษากฎแรงดึงดูดไม่ได้ศึกษากฎควอนตัมฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจเลยนะคะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เราใช้ชีวิตด้วยการที่สร้างนะสร้างตัวตนนะสร้างอนาคตจากอดีต สร้างอนาคตเราจากอดีตเวลาพูดมาเสร็จเนี่ยคนส่วนใหญ่จะคือแบบจำความจำในอดีตคือมีประสบการณ์ในอดีตจำยังไงมานะคะก็สร้างอนาคตจากข้อจำกัดของความทรงจำในอดีตแล้วเราทำยังไงที่เราจะสามารถเปลี่ยนอารมณ์ นะเปลี่ยนอารมณ์ให้เราเองรู้สึกกับตัวเองใหม่ถ้าอยากให้ชีวิตเป็นคนใหม่เนี่ยนะลองดูว่าแบบไปหาสิ่งที่ทำให้เราเองรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองเฮ้ยฉันเก่งจังเลยนะคะหรือไปหาเรื่องเอาสิ่งที่ง่ายที่สุดที่ครูแนะนำในการทำทุกๆไลฟ์ของครูก็คือว่าง่ายที่สุดนะหาเรื่องหัวเราะให้ได้ทุกวัน อย่างนี้ก่อนนี่คือการปรับพลังงานตัวเองก่อนให้รู้สึกกับตัวเองใหม่รู้สึกชื่นชมตัวเองอันที่1นะคะชื่นชมตัวเองอันที่2รู้สึกภูมิใจตัวเองนะอันที่3รู้สึกว่าแบบรู้สึกรักตัวเองเปลี่ยน flow กับให้อยู่กับคนที่นะให้เราเปลี่ยน flow คำว่า flow คืออะไรมีคนถามนะคือ flow ในที่นี้คือเหมือนกับว่า เราอยู่กับ flow ยังไงเวลาที่ลมพัดเนี่ยนะเราต้องไปอยู่สายธารพลังงานกับแบบไหนเราชีวิตแบบนั้นถ้าเราอยากให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเราก็ไปอยู่กับคนที่มีพลังงานแบบนั้นแค่นี้เลยนะคะแบบง่ายๆข้อที่4ก็คือว่าเรื่องนี้เลยนะคะว่าอีกเรื่องนึงนะถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ ง่ายๆเลยเบสิกคืองี้ ทำอะไรใหม่ๆค่ะ แค่นั้นเลย อยากมีชีวิตใหม่ทำอะไรใหม่ๆตั้งแต่เด็กเนี่ยสมองก็พัฒนาขึ้นนะคะพัฒนาขึ้นทีนี้เวลาสมองเนี่ยเขาจะมีเก็บประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จำเป็นภาพไว้เอาเขาเรียกว่ามันก็พยายามเอามาทำเป็น pattern ในชีวิตเรา เราเองทุกคนจะมี pattern ในชีวิตนะคะทีนี้เวลาทำอะไรเนี่ยสมองเขาจะไม่คิดใหม่ตลอดเขาก็จะดึง pattern เดิมๆมานะคะเวลาที่เราเองเนี่ยตื่นขึ้นมาจะสังเกตว่าบางทีเราไม่ต้องคิดใหม่ตลอดเราไม่ต้องคิดเลยอะตื่นมาแล้วก็ เดินไปที่อะไรล้างหน้าแปรงฟันชงกาแฟกินตืดตืดตืดสักพักยังไม่มีสติไม่ยังไม่ได้รู้ตัวเลยด้วยซ้ำไม่มีสติเลยเดินไปก็คือแต่ว่าสามารถทำได้ปกติคือมันเรามี pattern ในชีวิตในร่างกายของเราอยู่แล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราเองถ้าอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ง่ายๆเลยนะคะคือถ้าเราทำชีวิตเดิมๆอะไรเดิมๆที่เราทำกิจวัตรประจำวันนิสัยเดิมเราเนี่ยถ้ามันสำเร็จไปนานแล้วนะคะ <laughs> แต่ถ้ามันยังไม่สำเร็จแสดงว่าเราต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องทำใหม่แก้ใหม่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราอยากจะประสบความสำเร็จใหม่เนี่ยเราต้องสร้าง neuron ใหม่อ้าว neuron คืออะไรล่ะครูคือ neuron คือเส้นประสาทในสมองของเรานะคะในสมองของเราเนี่ยพูดง่ายๆเลยถ้าคิดภาพนะคะก็จะเหมือนแบบต้นไม้ของเราก็จะมีรากใช่ไหมในหัวของเราเนี่ยเหมือนมีรากอยู่อะ <laughs> อย่างนั้นแหละนะคือ neuron นะซึ่ง neuron ของเราเนี่ยนะมันก็จะแบบถ้าอะไรที่เราทำบ่อยๆชินๆ neuron ตัวนั้นมันก็จะเป็นรากแก้วเอางี้ละกันแต่ถ้าอะไรที่เราไม่ค่อยทำมันก็ยังเป็นรากฝอยอยู่นะรากฝอยพอโดนน้ำโดนอะไรกัดเซาะมันก็ตายไปนี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าอยากได้ชีวิตใหม่เราต้องสร้าง neuron ใหม่นะโดยการที่เวลาเราเริ่มทำกิจกรรมใหม่ๆสมมติว่าเราอยากทำงานใหม่เราทำอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยพอมันมีประสบการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะพอมันมีประสบการณ์มีความรู้สึกเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นในหัว neuron มันก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมานะสร้างรากฝอยขึ้นมาพอเราทำอันนั้นบ่อยๆบ่อยๆมันก็กลายเป็นรากแก้วดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเราอยากจะมีผลลัพธ์ในชีวิตใหม่นะคะให้เราลองทำอะไรใหม่ๆดูเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีประสบการณ์ใหม่เพื่อจะได้มีอารมณ์ใหม่นั่นแหละข้อสุดท้ายเลยนะคะอันนี้ สอนทุกไลฟ์เลยมั้งนะคะข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายฝึกจินตนาการค่ะ สิ่งที่จะไปมีก่อนจริงๆอ่ะเรายังไม่จำเป็นจะต้องแบบเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันอยากจะเป็นเศรษฐี แล้วฉันจะต้องแบบทำยังไงอ่ะฉันจะเป็นเศรษฐีเลยอย่างเงี้ยมันบางทีมันก็ยังไปไม่ได้ใช่ไหมแต่สิ่งที่ไปได้เลยคืออะไรความคิดนะคะเราลองที่จะคิดลองคิดเล่นๆลองจินตนาการดูก่อนนะคะว่าเราอยากได้ชีวิตแบบไหนนะคะจินตนาการอันนี้สำคัญที่สุดเลย ถ้าเราสุดๆเลยนะเราไม่มีต้นทุนอะไรเหลืออยู่แล้วครูใช้วิธีการนี้นะคะตอนนั้นคือโหเงินหมดงานหมดความรักหมดอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างพังทลายหมด มีสิ่งเดียวที่ยังเหลือกับตัวเองก็คือความคิดของเรานั่นเองครูก็เลยใช้ความคิดของตัวเองลองจินตนาการออกจากปัญหาดูซิเฮ้ยมัน work เฮ้ยอันนี้ key แพงเด้อคือการที่เราลองเอาจินตนาการออกจากปัญหาดูซิว่ามันเป็นยังไง คนส่วนใหญ่เวลาเจอปัญหาเจออะไรก็ตามเนี่ยมักจะเอาจิตเอาใจเอาโฟกัสไปอยู่ที่ปัญหาใช่ไหมแต่เราเองเนี่ยนะคะลองคิดจินตนาการว่าเฮ้ยแล้วตอนที่มันจบแล้วอะมันเป็นยังไง เอาตัวเองตอนที่มันจบจากปัญหาออกจากปัญหามันเป็นยังไงนะคะพอเราเริ่มรู้สึกแบบนั้นนะคะบ่อยๆนะคะ กูจะบอกให้ว่าคุณจะแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นมากๆนะคะเราไม่สามารถที่จะใช้เขาเรียกว่าปัญญาเดิมอะความรู้เดิม หรือว่าแก้ปัญหาที่สร้างขึ้นมาได้เราต้องพัฒนาปัญญาขึ้นมานะคะโดยการพัฒนาอารมณ์ขึ้นมาเนาะ